สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมเอส สุทธิวัฒน์วันนี้อยู่กับน้องมะนาวนะครับ มีอุปกรณ์มาเสริมสวยให้น้อง เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเอาอะไรมาแต่งองค์ทรงเครื่องให้น้องมะนาวนะครับไปดูกัน
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็คือกล่องของ กระจกปลายแฮนด์นั่นเองนะครับ สั่งกระจกปลายแฮนด์มา ติดตั้งนะครับ เสริมสวยให้กับน้องมะนาวสักนิดหนึ่งนะครับ ในกล่องก็ประกอบด้วยนะครับ กระจก 2 อัน 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ มีบุชนะครับ เอาไว้ประกอบเข้ากับตัวแฮนด์ของรถนะครับ ให้มา 2 อัน นี่ เดี๋ยว ลองลุยกันนะครับ วันนี้ สั่งเองประกอบเอง <laughs> นักเลงพอนะครับ ในกล่องก็มีกระจกนะครับ ทรงสไตล์ สวยงามทีเดียวนะครับ ชอบแบบนี้ก็เลยสั่งมานะครับ ออกแนว เท่ๆหน่อยนึง ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องเอาตัว ประกับนะครับที่ปิดแฮนด์เนี่ยออกก่อนวิธีก็หมุนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนเลยนะครับ ใช้มือธรรมดานี่แหละนะครับ มือเราไม่ต้องใส่ถุงมือนะมันจะลื่นนะครับ หมุนหมุนหมุนออกนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไป สักพักหนึ่งสักนิดหนึ่งนะครับ พอเกลียวเขาเริ่มถอยเนี่ย เดี๋ยวเราก็ ค่อยขยับออกนะครับ ต้องมีงัดทางงัดนิดนึงนะครับ งัดนิดนึง ต้องใช้แรงนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยๆงัดออกนะครับ ค่อยๆโยกโยกซ้ายโยกขวานิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ออกนะครับ ต้องค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ มีน็อตตัวเมียอยู่ข้างในนะครับ ตัวแกนที่ถอดออกมาด้านในนะครับ ก็เป็นยางนะครับ นี่เป็นยางนิ่มๆนะครับ เอาละ เสร็จแล้วนะครับก็มาดูที่บุชตัวประกอบนะครับ ตัวที่จะใช้ในการประกอบ กระจกนะครับ เราจะต้องเอา ตัวน็อตออกไปก่อนนะครับ นี่ น็อตที่ เขาให้มานะครับ เราจะต้องถอดน็อตออกนะครับมาถอดน็อตกัน อาจจะต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับ ช่วยนำนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาขันมาอาจจะแน่นๆหน่อย ขันนิดนึง หลังจากนั้นเราก็ใช้มือหมุนออกได้เลยนะครับ สบายๆ พอออกเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เอาไป ร้อยใส่กับตัวก้านกระจก ร้อยเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยว ก่อนที่จะร้อยเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับว่ามันเป็นกระจกซ้ายหรือกระจกขวาลองเอาไปเทียบกับตัวรถก่อนก็ดีนะครับจากนั้นก็หมุนเข้าไป หมุนให้ น็อตมันเข้าไป กับตัวเบ่งนะครับตัวเบ่งเกลียวนะ เราจะต้อง ขันให้ตัวเบ่งขยายออกนิดนึงนะครับ ขยายออกพอตึงๆฟิตๆในรูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันหลวมเกินไปแล้ว เวลาเราไปหมุนเนี่ยมันต้องเบ่งมากๆไม่งั้นมันจะฟรีนะครับ ถ้ามันยังหลวมอยู่ก็ ขันเข้าไปนะครับขันอีกนิดนึงให้มันพอตึงๆนะครับฟิตๆหน่อย พอให้ดันเข้าได้นะครับเราจะได้ขันแล้วก็ จะได้แน่นๆนะครับ ที่สำคัญต้องมีแก็บนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราขันฟิตเกินไปเวลา บิดคันเร่งนะครับมันจะฝืด อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าคันเร่งค้างนะครับหรือว่า บางทีต้องการจะเร่งก็เร่งไม่ขึ้นนะครับเพราะมันฝืดต้องให้มีแก็บนิดนึงนะครับ ตรงนี้ดูดีๆฝั่งขวานะ ก็ประกอบเข้าไปนะครับ ค่อยๆขันให้มันเบ่งขยายให้มันแน่นรูนะครับ อีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปและขยายอัดให้มันเบ่งให้แน่นนะครับ หรืออาจจะใช้วิธีการ ขันให้ตัวกระจกนะครับค่อนข้างจะฟิตแน่นไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้จับตัวกระจกเนี่ยเพื่อเป็นการล็อกไม่ให้มันหมุนตามนะครับมันก็จะทำให้เรา อัดเกลียวได้แน่น มากขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ให้กระจกมันฟิตๆหน่อยจะได้ใช้ล็อกนะครับไม่ให้มันหมุนตามกันเอาละแน่นดีแล้วนะครับ เช็คอีกทีนะครับ แน่นไหมโอเค เรียบร้อยนะครับติดตั้งเรียบร้อยเหลือเจ้ากระจกนี่แหละนะครับ เนี่ยเดี๋ยวที่ดูนะครับเห็นไหมครับผมติดไม่ชิดนะครับมันจะมีแกลบอยู่นิดนึงโอเคเลยเพราะว่า เวลาบิดคันเร่งแล้วไม่ค้างแน่นอนนะครับ นี่สองฝั่งติดเรียบร้อย ที่ยังไม่ได้ถอดกระจกเก่าออกเพราะว่ากลัวนะครับ กลัวว่า ติดไปสำเร็จจะต้องประกอบกลับเข้าไปใหม่ เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดกระจกเดิมนะครับเดี๋ยวเอายางออกก่อน เดี๋ยวต้องมาขันนะครับ ใช้ประแจขันน็อตตัวนี้นะครับ ออกไปก่อนแล้วก็หมุนออกนะครับ การก็ไม่มีอะไร ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ เอาละเมื่อกี้ผมขันออกไปแล้วทวนเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้นก็ คลายแล้วก็หมุนได้เลยด้วยมือนะครับ หมุนทวนเข็มออกไป ตัวนี้เป็นเกลียวขวานะครับ ฉะนั้นแล้วก็เวลาขันออกก็หมุนทวนเข็มออกนะครับ เรียบร้อย เป็นน็อตขนาด M10 นะครับ น็อต M10 กระจกซ้ายนะครับ ก็เป็นหมุนออกไปทางทวนเข็มนาฬิกาเหมือนกันนะครับ ทั้งกระจกขวาและกระจกซ้ายเป็นหมุนขวาทั้งคู่เป็นเกลียวขวาทั้งคู่นะครับ ก็คือฉะนั้นเวลาหมุนออกหมุนทวนเข็มนะครับ เป็นขนาด M10 ขวานะครับ นี่คือตัวอุดรูนะครับ ที่ผมยืมพี่ Honda มาใช้ก่อนชั่วคราว ปิดรูนะครับ เพราะว่า ตัว Lambretta X300 ยังไม่มีที่ปิดรูกระจกออกมาขายเลยนะครับ ใช้พี่ Honda ชั่วคราวไปก่อนนะครับ ขนาด M10 เกลียวขวาทั้งคู่ 2 อันนะครับ อย่าไปซื้อยี่ห้ออื่นนะครับ พวกถ้าจะไม่ผิด Yamaha มั้ง 2 ด้านจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ติดแล้วก็สวยงามนะครับ ชั่วคราวก่อน รอของ X300 ออกมา เป็นไงบ้างครับ หลังจากติดแล้ว ติดเองนักเลงพอนะครับ สั่งเองติดเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วถ้ามีอะไรดีๆ มีอะไร มาอัปเดต เดี๋ยวจะรีบอัปเดตให้ฟังเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับ สำหรับ Lambretta X300